สถานีต่อไป เปลี่ยนผ้าปูที่นอนจ้า เปลี่ยนผ้าปูกัน เปลี่ยนผ้าปูกัน ได้เวลาเปลี่ยน ได้เวลาอันสมควรแล้ว ได้อันเวลาอันเหมาะสมแล้ว ชีวิต <laughs> ชีวิตแม่บ้าน ชีวิตอันสุขสบายของฉัน ก็เมื่อยแหละเด้นี่ <laughs> บ่แม่นว่าบ่เมื่อยนะ รีดผ้าล้างถ้วยล้างชาม ก็บ่ได้ว่าบ่เมื่อยนะ เมื่อยแต่ว่า ก็ <coughs> เฮ็ดให้มันแล้วไป งานบ้าน ผ้ากะปั่นไว้อยู่เด้นั่น ปั่นผ้าไว้อยู่ เครื่องปั่นผ้าดังวือวืออยู่บ่ เด้นั่น ย้อนเอา บ่ไหวเด้นี่ เมื่อยเด้นี่ เมื่อยหอบแหกๆเด้อ บ่ว่าบ่เมื่อยเด้ เมื่อยคือหยังนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็น หอบแหกแหก แต่ว่ามันบ่ได้เปลี่ยนมาหลายมื้อแล้ว จำบ่ได้แล้วมัน ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว มื้อเฮ็ดก็เฮ็ดเวียกจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้รีดผ้า มื้อมันก็มันมัน มื้อขยันเนาะ มื้อมัน มื้อขยัน ก็ประมาณนี้ล่ะ มื้อขยัน <laughs> มื้อขยัน มื้อมัน มื้อคร้าน มื้อคร้านก็นอน เดี๋ยวก็ดูดฝุ่นแล้วก็ จะดูดฝุ่นแล้วก็ จะถูพื้นอีก ดูดฝุ่น ก่อนแล้วก็ถูพื้น อีก ขยะบ่ทันได้ไปทิ้งอยู่เดะ ข้อยบ่มีเวลาข้อยกินข้าวบัดนี้ข้อยก็นั่งพักกินข้าวแล้วก็เลยนั่งเล่น เบิ่งทีวีเบิ่งซีรีส์ ไปจักตอนหนึ่งอะล่ะ ก็เลยเอาผ้าใส่เครื่องไปเก็บผ้า เอาผ้าใส่เครื่องแล้วก็เลยมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอน เปลี่ยนผ้าปูที่นอนก่อนนะ สิได้ซื้อลืมซื้อปลอกหมอนมื้อนั้นลืมซื้อปลอกหมอนมาอีกว่าจะไปเบิ่งเอ่อ มื้อนั้นไปโฮมโปรลืมซื้อปลอกปลอกหมอน ไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เดอะมอลล์อีกเที่ยหนึ่ง ปลอกหมอนผ้าปูที่นอน ตุ๊กตาบ่ได้ซักช่วงนี้ ฝนตก เดี๋ยวมันบ่แห้ง เดี๋ยวมันเหม็นอับก็เลยบ่ได้ซักตุ๊กตา เลยบ่ได้จะซักตุ๊กตา มันจะมันจะเหม็นอับอะฝนมันตกอะเนาะ ตกทุกมื้อ อันนี้แดดดี <laughs> แดดดีเลิศแดดดีโรบินสัน เอ๊ะซื้ออิหยังของแถมในโรบินสันจักอย่างนี่แหละ จำบ่ได้แล้ว <laughs> นานแล้ว บ่ได้ซัก ฝนตกทุกมื้อมื้อนี้ก็ ลืมเอาผ้าใส่เครื่องไว้ ก่อน กะว่า รีดผ้าแล้วจะเอาผ้าใส่เครื่องมา ไป ล้างถ้วยบัดลืม ล้างถ้วยแล้วก็หิวเลยบัดนี้ก็เลยลืมเลย ล้างถ้วยล้างชามเสร็จแล้ว ก็กินจนอิ่มค่อยจั่ง พักแล้วค่อยจั่ง เฮ็ด ตัว มันเมื่อย <laughs> เฮ็ดเฮ็ดหลายหลายอย่างหลายมันก็ มันก็เมื่อยก็ล้า คน คนไม่ใช่เครื่องจักรของลูกชายน่ะเพิ่งเปลี่ยนให้แล้ว เหลือแต่ของพ่อกับแม่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ล่ะ ตุ๊กตา เยอะคัก เรียบร้อยแล้ว โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว มาดูดฝุ่นต่อ <laughs> เมื่อย เห็นที่นอนเราอยากนอนเนาะ อยากนอนเลยเด้อเห็นที่นอนแล้ว เรียบร้อยแล้วเหงื่อท่วม เดี๋ยวไปดูดฝุ่นต่อ บัดนี้ก็สิไปดูดฝุ่นต่อได้ป่ะทีนี้ เปลี่ยนอันนี้แล้วกะ ดูดฝุ่นต่อ เรียบร้อยสะอาดเอี่ยม เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วก็รอ เรียบร้อยแล้วก็รอไปตากผ้าเด้อบัดทีนี้